อุ้ย งามขนาดพี่น้อง จึ่งขึ่งเลยครับ ป๊าดติโธ่ หมู่นี้ประมาณ อลังการความงามครับพี่น้อง สองดอกสวยๆ เลยครับ บรรยากาศก็เป็นคือฝนสิตกนี่เด้อครับพี่น้อง มันเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทางไกลทางไกล พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องเลาะป่า channel ในวันที่ 23 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ครับผม หมายมื้อนี้เฮาก็จะพาพี่พาน้องขึ้นภูนะครับเนาะ มาตามหาเห็ดเผาะฝ้ายนะครับเนาะ หลังฝนตกน่าจะโผล่ครับผม กลับไปลุ้นไปชมกับบ่าวจอยเลยครับว่าสิได้น้อยได้หลายปานใดเนาะครับเนาะ เห็ดเผาะฝ้ายครับผม ไปเลยครับ ไปเลยครับ ครับพี่น้อง เบิ่งเด้อครับพี่น้อง อุ้ย งามขนาดพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งเลยครับ ป๊าดติโธ่ หมู่นี้ประมาณ 15 ดอกครับ 10 กว่าดอกเด้อครับเด้อ เอ้ย งามครับผม เก็บกันเลย กันเลยครับ อุ้ย ดอกงามเลยครับพี่น้อง อุ้ย ดอกงามๆ ครับเด้อ คู่แฝดนี่ก่อนครับ ป๊าดติโธ่ครับ ดอกงามๆ เลยครับเด้อ สวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ มีสามจุ่มครับพี่น้อง อุ้ย สามจุ่มงามๆ เลยครับ หมานแล้วครับ หมานแล้วครับนี่ อืด อุ้ย งามเลยครับนี่ สุดยอดเลยครับ นี่จะเป็นไข่เพิ่นเด้อครับนี่เด้อ จะถมไว้เด้อครับ เพื่อที่ให้เพิ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับเนาะ แต่ว่าบ่าวจอยก็สิเอาเชื้อเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง อุ้ย งามเลยครับ ดอกนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ครับพี่น้อง โอ้ จูมนี่ก็ใส่ได้อยู่ครับ ดอกนี้ใส่ได้ครับผม พี่น้องครับ สองดอกงามๆ เลยครับพี่น้อง อุ้ย อลังการความงามครับพี่น้อง สองดอกสวยๆ เลยครับ พี่น้องครับ ที่เห็นขาวๆ นี่ ตัวเทิงๆ นี่เป็นก้อนหินนะครับเด้อ แต่ว่าตัวข้างล่างนี่เป็นเห็ดเผาะนะครับเด้อ ตัวจะเป็นเห็ดเผาะฝ้ายเนาะครับเนาะ ครับ ตรงนี้ก็จะแม่นครับพี่น้อง นี่ครับ เพียบเลยครับพี่น้อง เฮ้ย เก็บกันเลยครับ เห็ดเผาะฝ้ายเด้อครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง โอ้ เห็ดเผาะครับ อลังการเลยพี่น้อง มาพ้อคักครับพี่น้องนี่ เฮ้ย เห็ดเผาะครับนี่ นี่ก็แม่นครับผม เพิ่นโผล่เด้อครับเด้อ ฝนตกแล้ว บ่าวจอยก็จะมาหาช่วงนี้แหละครับ ช่วงหลังฝนตกนี่ครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เด้อครับเด้อ ฝนตกรินปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ครับพี่น้อง อ๋อ นี่พี่น้อง งามเลยครับ นี่ครับ โอ้เลยครับ อยู่นี่สามเลยครับพี่น้องเด้อ สามดอกครับผม ปาดที่โต นี่ก็มีครับพี่น้อง อุ้ย หลายอยู่ครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ยังมีหน่อยอยู่ก็มีอยู่นะครับนี่เด้อ ว้าว เก็บม่วนขนาดครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ครับเด้อ โอ้ เห็ดเผาะหลายเลยครับเด้อ อุ้ย ปาดที่โตครับ นี่พี่น้อง ปาด เป็นขาวๆ เลยครับพี่น้อง เก็บกันเลยครับ อุ้ย สุดยอดเลยครับนี่ นี่บ่ต้องใส่ซ้อนยากเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อู้ ยังอ่อนๆ เลยครับพี่น้อง นี่ ยังน้อยๆ อยู่ครับพี่น้อง เฮ้ย หลังฝนตกเห็ดเผาะโผล่นะครับเด้อ ครับพี่น้อง โฮมเดียวเด้อครับนี่เด้อ ครับ เฮ้ย นี่ครับพี่น้อง อู้ ไงขึ้นมาเต็มกำเลยครับพี่น้อง อลังการนี่ครับวันนี้ โอ้ เก็บเอา เก็บเอาเลยครับพี่น้อง โอ้ เพียบเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ขาวๆ นี่ก็แม่นนะครับเด้อ โอ้ ตัวนี้แม่นเด้อครับ ตัวนี้บ่ทันโผล่ ติโต เห็ดเผาะฝ้ายกำลังโผล่ครับพี่น้อง เอ้ย คุณครับ แม่นนะครับนี่เด้อ พี่น้อง ป่าที่เราเก็บกันพี่น้องครับ เก็บอยู่ทางเลยครับพี่น้อง นี่ทางเลยครับเด้อ นี่ครับเห็ดครับ ว้าว เป็นโพครับพี่น้อง อ่อนๆ เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวจอยจะแกะให้เบิ่งเด้อครับ นี่ครับพี่น้อง หลักฐานของแท้ครับพี่น้อง เก็บเลยครับ เมนูมื้อแลงนี่น้องต่ายซดเห็ดเผาะแน่นอนเลยครับนี่ครับ พี่น้องเบิ่งแยกออกบ่ครับว่าตัวใดหินตัวใดเห็ดเผาะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวจอยจะเอาให้เบิ่งนะครับเด้อ เริ่มต้นตัวนี้เลยครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นหินนะครับเด้อ เพิ่นจะกลมกลืนนะครับเด้อ นี่ครับ เก็บกันเลยครับ อุ้ย เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เห็ดเผาะเพิ่นก็เลยโผล่ครับพี่น้อง บ่ต้องไปไกลเลยครับ นี่ครับผม นี่ก็แม่นเลยครับเด้อ เห็นใยเพิ่นขาวๆ ครับ ใยเพิ่นจะห่อเปลือกเพิ่น นี่จะมองบ่เห็นเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ใยเพิ่นก็เป็นขาวๆ หุ้มนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็จะแม่นอีกครับนี่ นี่ก็แม่นนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง มีสี่ดอกด้วยครับเด้อ นี่ครับผม อ้าว พี่น้อง พ้อหม่องเพิ่นอีกแล้วครับ นี่ครับ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ ตัวนี้มีสี่ดอกครับพี่น้อง หม่องนี้เพียบเลยครับ อุ้ย อยู่นี่สองดอกเด้อครับนี่ สองดอกงามๆ ครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ก็แม่นครับผม โอ้ ตัวนี้ก็แม่นนะครับเด้อ โอ้ นี่ครับเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ สามดอก สี่ดอกเลยครับนี่ สามดอกครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับนี่ครับ พี่น้อง นี่ก็แม่นครับ โอ้ นี่ก็แม่นครับผม นี่ก็ใช่ครับผม อุ้ย มาพ้อมื้อนี้สุดยอดเลยครับพี่น้อง พ้อฝ้ายเพิ่นโผล่เด้อครับเด้อ ก่อนหน้านี้ถ้ามาก็จะบ่พ้อครับ เพราะว่าฝนบ่ทันตก เพิ่นบ่ทันโผล่นะครับเนาะ นี่ก็ดอกนี้ครับ นี่ก็มีครับพี่น้อง เลยครับพี่น้อง โอ้ย ตัวนี้ติดกันเลยครับ ดอกแบบใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ หมานแล้วครับ หมานแล้วครับ มื้อนี้ครับ ครับ ครับพี่น้อง ปาด เดือนนี้ครับ นี่ครับ อุ้ย สุดยอดแฮงครับ เก็บเอา เก็บเอาเลยครับพี่น้อง โอ้ เต็มกำเลยครับ พี่น้องครับ ดินนวลนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นเผยโฉมออกมาแล้วครับ ว้าว เก็บกันเลย ครับพี่น้อง มื้อนี้หาเห็ดก็มาหาข้างทางนะครับเด้อ นี่ครับ เห็ดเผาะของเฮาเนาะครับเนาะ เป็นเห็ดเผาะฝ้ายครับผม ก็จะบ่ต้องใส่ซ้อนใส่หยังยากเลยครับ เพราะว่าเพิ่นจะโผล่มาให้เห็นหลังฝนตกเนาะครับเนาะ ก็ถ้าฝนบ่ตกเพิ่นก็จะบ่ทันโผล่เนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ คันหลังฝนตกมาหาเลยครับพี่น้อง คันเพิ่นออกแล้ว นี่ครับพี่น้อง เพิ่นจะโผล่ขึ้นมาเลยครับเด้อ ให้เฮาเห็นเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เก็บกันเลยครับ พี่น้องครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำนะครับเด้อ หลังฝนตกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ขาวๆครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ของแท้เด้อครับนี่เด้อ จะมีจุดสังเกตง่ายๆครับผม เพิ่นจะมีใยขาวๆ เหยื่อขาวๆ หุ้มอยู่เด้อครับเด้อ นี่ครับ เต็มเลยครับพี่น้อง เอาตัวนี้ก่อนครับ โอ้ โอ้ พี่น้อง โอ้ ว้าว ผมว่ามันมีหน่อยๆครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ ออกแล้วครับ แปด เก้า โอ้ย เก้าดอกครับ โอ้ ผิดเลยครับ 10 11 12 ดอกครับ โอ้ย หม่องเดียว 12 ดอกครับพี่น้อง มีอีกเด้อครับนี่เด้อ โอ้ย พี่น้อง คืออลังการดีครับ หม่องนี้ครับผม เพิ่นโผล่เลยเด้อครับ ปาดติโถ เก็บเห็ดเผาะยามนี้เพิ่งมาง่ายเลยครับพี่น้อง เห็นขาวๆ เป็นใยห่อเพิ่นนี่ครับ นี่แหละครับ คือเห็ดเผาะฝ้ายนะครับนะ โอ้ แบบนี้เลยครับพี่น้อง พี่น้องครับ ตัวเพิ่นเกิดโดนแล้วเพิ่นจะออกเหลืองๆ อย่างนี้เด้อครับเด้อ เพิ่นถืกดินโดนแล้วครับ แต่ว่าข้างในยังอ่อนครับพี่น้อง เก็บกันเลยครับ นี่ครับ ข้างในเพิ่นยังอ่อนนะครับเด้อ นี่ครับ เก็บกันเลย พี่น้องครับ โผล่ขึ้นแซวเลยครับ แต่ว่าเบิ่งเด้อครับนี่ นี่ครับพี่น้อง พิสูจน์ให้กัน พิสูจน์ให้เห็นกันชัดๆ เลยครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งผลงานมื้อนี้กันเลยครับ ว่าได้น้อยได้หลายปานใดครับผม เอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ก็จะมีเห็ดเผาะกับเห็ดระโงกเนาะครับเนาะ บ่าวจอยหาเห็ดเผาะอยู่เลาะจ่ายพะลานแล้วก็ขึ้นมาหลังภูเนาะครับเนาะ ขึ้นมาหลังภูก็มาพ้อเห็ดระโงก ก็จะมีเห็ดระโงกเหลืองกับเห็ดระโงกแดง บ่าวจอยก็ขอขอบคุณขอบคุณเอฟซีทางไกลทางไกล พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อครับ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ คันถูกใจอย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวจอยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้บ่าวจอยขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ งามๆ เลยครับ ระโงกเหลืองกับระโงกแดง